พอเปลี่ยนตัวเนี่ยยุทธศาสตร์การหาเสียงของรีพับลิกันก็ต้องเปลี่ยนด้วย เพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ย สิ่งที่แคมเปญของพรรครีพับลิกันได้พยายามฉายมาเนี่ยก็คือไบเดนแก่ ไบเดนอายุมาก อ่อนแอเกินกว่าจะเป็นผู้นำ พอกมลา แฮร์ริสขึ้นมาเนี่ยมันใช้มุกนี้ไม่ได้แล้วไง เพราะคนที่แก่กว่าเนี่ยคือโดนัลด์ทรัมป์ กมลา แฮร์ริส 59 ปีโดนัลด์ทรัมป์ 78 ปีกลายเป็นว่าใน race นี้ในการแข่งขันนี้เนี่ย ยูอายุมากที่สุด ก็จะใช้มุกเดิมไม่ได้แล้วนะคะทรัมป์ก็เลยต้องเปลี่ยนมุก ทีนี้เปลี่ยนมุกเนี่ยจะไปตรงไหนมันก็ต้องใช้เงินใช่ไหม แล้วก็ อีกอันหนึ่งที่คิดว่าจะทำให้ทรัมป์เนี่ยจะต้อง รับมือ ก็คือ ประเด็นที่ถือเป็นจุดอ่อนอันหนึ่งที่สุดของทรัมป์จำได้ไหมว่าในช่วงของการดีเบต ระหว่างไบเดนกับทรัมป์เมื่อ 28 มิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ย เดโมแครตเนี่ยหมายมั่นปั้นมือว่า ไบเดนต้องขยี้จุดอ่อนอันหนึ่งของทรัมป์ให้ได้ ก็คือการที่ทรัมป์สนับสนุนการยกเลิกการทำแท้งเสรี เวลาเราดูการเมืองอเมริกันเราจะเห็น เขาพูดคดี Roe v. Wade นะคะก็คือคดีระหว่าง Roe กับ Wade เป็นคดีที่เกิดขึ้นตั้งแต่ทศวรรษ 1960 ก็คือมีผู้หญิงในรัฐเท็กซัสคนหนึ่ง เธอท้องเนื่องจากถูกข่มขืน แล้วก็อยากจะทำแท้งแต่ว่ากฎหมายของรัฐเท็กซัสเนี่ยไม่ให้เธอทำแท้ง เธอก็เอาเรื่องขึ้นศาลสูงสุดศาลสูงสุดตัดสินว่ากฎหมายรัฐเท็กซัสเนี่ยผิดรัฐธรรมนูญ ก็แปลว่าอะไรแปลว่า รัฐเท็กซัสจะต้องแก้กฎหมายให้มันสอดคล้องกับรัฐธรรมนูญก็คือสามารถทำแท้งได้ มียกเว้นในบางกรณีแต่ไม่ลงรายละเอียด คดีนั้นเนี่ยเรียกว่าคดี Roe v. Wade นะคะซึ่งมันเป็นจุดเริ่มต้นของการที่หลายรัฐ ของอเมริกาต้องมีการเปลี่ยน กฎหมายเพื่อให้สอดคล้องกับรัฐธรรมนูญซึ่งให้สิทธิผู้หญิง มีสิทธิในการตัดสินใจใน อนาคตของตัวเอง ว่า จะเอายังไงนะคะ ถ้าเกิดถูกทำถ้าเกิดท้องเพราะถูกข่มขืนหรือถูกล่วงละเมิดทางเพศต้องทำแท้งได้ ปรากฏว่า ในช่วงที่ทรัมป์เป็นประธานาธิบดีเนี่ยก็คือ 2016 ถึง 2020 เกินมาถึง 2021 เนี่ยทรัมป์มีโอกาสแต่งตั้งผู้พิพากษาศาลสูง 3 คน ศาลสูงเนี่ยมีผู้พิพากษา 9 คน แล้วที่ผ่านมาเนี่ยน้ำหนักจะอยู่ 4-5 มาตลอดก็คืออนุรักษ์นิยม 4 เสรีนิยม 5 สลับกันไปสลับกันมาแล้วก็ไม่เคยมีใครที่จะแบบมีเสียงหนักมา แล้วศาลสูงเนี่ยอยู่ในตำแหน่งตลอดชีวิต ยกเว้นจะลาออก แล้วบังเอิญตอนทรัมป์เป็นประธานาธิบดีเนี่ย ตำแหน่งว่างลง3คนทรัมป์ก็เลยแต่งตั้งคน ที่ตัวเอง คิดว่ามีแนวทางแบบเดียวกันเข้ามาแนวทางหนึ่งก็คือการ ยกเลิกสิทธิในการทำแท้งเสรีศาลสูงในช่วงของที่ทรัมป์เป็นประธานาธิบดีมีการตัดสินยกเลิกคำตัดสินของศาลสูงเมื่อทศวรรษ 1960-70 เนี่ย บอกว่า แต่ละรัฐไปจัดการเอง ไม่เกี่ยวกับรัฐธรรมนูญ หลังจาก ตัดสินแบบนั้นปั๊บปรากฏว่าวุ่นวายมากนะวุ่นวายมากมีรายงานว่า หมอพยาบาล กลัว ว่าถ้าเกิดไปช่วยผู้หญิง ทำแท้งจะด้วยเหตุผลที่แบบเธอถูกข่มขืนหรืออะไรก็ตามเนี่ยจะมีความผิดทางกฎหมายเพราะว่าบางรัฐเนี่ยออกกฎหมายมาให้เรื่องนี้เป็นเรื่อง ผิดกฎหมาย ก็เลยเกิดความปั่นป่วนวุ่นวายเกิดการพูดถึงสิทธิของผู้หญิงแม้แต่เรื่องของการทำหมันทำอะไรเนี่ยมันป่วนมากแล้วก็ อันนี้เป็นจุดอ่อนที่สุดของทรัมป์ซึ่งหลายคนบอกว่าไบเดนต้องขยี้ให้ได้เพราะว่ามันเป็นแผลที่ชัดที่สุดแต่ไบเดน ไปไม่ถึงไหนเพราะว่าหมดแรงนะคะวันที่ดีเบตเนี่ยคืออ่อนล้าเหนื่อยแล้วก็ความคิดไม่ต่อเนื่องนะ เอาทรัมป์ในเรื่องนี้ลงไม่ได้ กมลา แฮร์ริสเนี่ยคือคนที่ขยี้เรื่องนี้มาตลอด เพราะว่า เคยเป็นอัยการ แล้วก็รณรงค์เรื่องสิทธิการเจริญพันธุ์ของผู้หญิงมาโดยตลอด แล้วก็แม่นเรื่องนี้มาก เพราะฉะนั้นคนก็มองว่าถ้าเกิดกมลา แฮร์ริสขึ้นมาเนี่ยทรัมป์โดนแน่ๆแล้วเป็นคนที่แม่นเกาะเรื่องนี้มากเพราะว่าเป็นอัยการว่าความมา40 ปี นะคะ อันนี้คืออีกอันหนึ่งที่เขามองว่ากมลา แฮร์ริสน่าจะเป็นตัวเลือกที่เหมาะ แล้วก็เธอจะได้เสียงเพิ่มขึ้นจากบรรดา1ผู้หญิง ที่ถึงแม้จะเป็นรีพับลิกันแต่ว่าบางคนได้รับผลกระทบจากอีกกฎหมายอันเนี้ย อันที่สองคือกลุ่มคนผิวสีนะคะซึ่ง ช่วงหลังๆเนี่ยเริ่มไม่แน่ใจ กับไบเดนนะจริงๆแล้วโจไบเดนชนะการเลือกตั้ง 2020 ได้เพราะว่า เสียงจากคนผิวดำกลุ่มคนผิวดำซึ่งเคยสนับสนุนโอบามาแล้วก็ไม่เอาทรัมป์แต่ว่าคราวนี้พอเป็นไบเดนซึ่งอายุมากแล้วเนี่ยเขาก็เริ่มไม่แน่ใจซึ่ง
I accept your nomination
พอได้
for Vice President of the United States of America.
แฮร์ริสมา เนี่ยก็คาดว่าจะดึง ตรงนี้กลับมาได้อันที่ 3คือกลุ่มคน รุ่นใหม่ พี่นาเคยเล่าให้ฟังถึงคำหนึ่งก็คือ double haters ตอนที่ไบเดนกับทรัมป์อยู่อะ double haters ก็คือว่า ฉันไม่เอาทั้งสองคนฉันเกลียดทั้งสองคน มีดีกว่านี้ไหมอะไรอย่างเงี้ย พอไบ เดน step ไปแล้ว
I want to thank you because you clearly have nothing to gain from what you have done.
มี กมลา แฮ ร์ริสขึ้นมา แล้วก็ต้องบอกว่ากม ลาแฮร์ริสเนี่ย
You have been a true patriot in fighting for the best of who we are as a country.
ถึง แม้ว่า จะไม่โดด
I believe you are doing that because you love this country.
เด่นมาก นักในฐานะ รองประธานาธิบดีแต่ก็ไม่มีแผล แผลใหญ่ที่สุดของกมลา แฮร์ริสเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของนโยบายผู้อพยพ เพราะว่าไบเดนเนี่ยมอบหมายให้เธอเนี่ยดูแลเรื่องนี้นะคะเธอก็เดินทางไปอเมริกาใต้หลายครั้งแต่ว่าจัดการปัญหาได้ไม่ค่อยดีแล้วก็อันเนี้ยจะเป็นสิ่งที่รีพับลิกันเนี่ยจะเอามาโจมตีกมลา แฮร์ริสแต่ที่เหลือนอกเหนือจากนั้นเนี่ย ยังไม่มีแผลอะไรให้โจมตีนะคะทรัมป์เนี่ยเคยพูดถึงกมลา แฮร์ริส ว่า ยิ้ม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 น่าเกลียดอะไรอย่างเงี้ยแล้วนักข่าวก็แซวกันว่า คุณ ว่าเขาได้แค่นี้ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยก็จะกลายเป็นคู่แข่งที่น่าสนใจมากนะที่น่าสนใจมาก อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องอายุอย่างที่บอก คือทรัมป์ไม่มีไพ่เรื่อง ไบเดนอายุมากมาเล่นแล้วนะแต่เชื่อว่าแฮร์ริสก็คงจะไม่เล่นเรื่องทรัมป์อายุมากเพราะว่า เป็นเรื่องของการ เขาเรียกว่าอะไรอะ ถ้าไม่ชอบวิธีการที่ทรัมป์ใช้กับไบเดนเนี่ยเชื่อว่าเธอก็จะไม่ใช้กับทรัมป์เช่นเดียวกันนะฮะ อันนี้ก็คือเรื่องของแฮร์ริสแล้วก็อีกอันนึงที่น่าสนใจ คือสัปดาห์นี้มันจะมีเรื่องน่าสนใจจากเดโมแครตออกมาเยอะมากอีกอันหนึ่งก็คือถ้ากมลา แฮร์ริสเนี่ยได้รับเลือกจากพรรคจริงเนี่ยใครจะมาเป็น running mate หรือว่าคู่ชิงรองตำแหน่งประธานาธิบดี เพราะว่าน่าจะเป็นครั้งแรกนะในประวัติศาสตร์การเมืองอเมริกันสมัยใหม่เอาอย่างน้อยในช่วง 20-30 ปีเนี่ย ที่ VP หรือว่ารองประธานาธิบดี running mate เนี่ยจะมีบทบาทสำคัญ มากนะคะมาก เพราะว่า ตอนที่ทรัมป์เลือก JD Vance มาเป็นรองrunning mate เนี่ย ก็คือการเลือกแบบดูว่าตัวเองเนี่ยมีจุดอ่อนอะไร นะจุดอ่อนตัวเองก็คืออายุมาก ก็เลยเอา JD Vance อายุ 39 ขึ้นมา แล้วก็น่าจะเล่นบทบาทสำคัญกรณีกมลา แฮร์ริสเนี่ยยิ่งจะสำคัญมากกว่าว่าจะเลือกใครมาเป็น running mate เพราะว่า เป็น คือมาเป็น ผู้ที่ชิงตำแหน่งประธานาธิบดีโดยที่ไม่ได้ตั้งใจมาก่อนนะเพราะฉะนั้นคนที่จะมาอยู่คู่กัน แล้วจะเกิดส่วนผสม ที่มันลงตัวและแข็งแกร่งพอที่จะโค่นทรัมป์กับเจดีแวนซ์ได้เนี่ยจะเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะฮะ